นักแสดงเล่นดีทุกคนเลยทำให้เรารู้สึกว่าอินแล้วก็เข้าถึงบทบาทของหนังด้วย
รู้สึกว่าเข้มข้นค่ะแล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึกได้ดี
รู้สึกว่าตัวละครรับบทได้แบบดีมากๆเลยอะค่ะ เหมือนกับว่าแบบหลุดออกมาจากตัวการ์ตูนเลยอะค่ะ
เนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเลยไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ
犯人を見つけ出し
ชอบมากแบบว่ามีหลายอารมณ์เลยใช่ไหม
มีทั้งฉากซึ้งฉากตลก เรียกได้ว่าครบรสมากๆเลย
หนูรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ว่าใครจะมาดูอ่ะมันก็เข้าใจได้ง่ายมากๆเลย
คนที่แบบเป็นแฟนๆ มาจากทั้งมังงะเองอนิเมะเองอยู่แล้วค่ะ ถ้ามาดู live action เนี่ยต้องแบบว่า โอ้โอ้มันเลิศนะ
มาดูขานะก็คุ้มแล้วค่ะ
ฉากขึ้น stage คือสวยแล้วก็ตระการตามากเลยค่ะ
Costume คือทุ่มทุนจริงๆ
เกินความคาดหมายมากๆเลยนะคะ ใครที่ดูเป็นเวอร์ชั่นอนิเมะมาก็สุดยอดเหมือนกัน พอมาดูเป็นหนังสุดยอดยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ
มากๆเขาทำถึงอ่ะหนูก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ ในฐานะแฟนเรื่องนี้
บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบชีวิตจริงสุดๆนะคะ การเป็นไอดอลไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคนจริง ๆนะคะ
私は B 小町を卒業します。
ได้ดูแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ามีไฟ มีไฟในการเป็นไอดอลใช่ รู้สึกประทับใจ part แบบของการเป็นไอดอลเป็นพิเศษ
ที่ต้องชื่นชมมาก ๆ เลยคือเพลงเพราะมาก Shining Song ดีมาก
อยากให้มาดูบทสรุปกันว่าทุกตัวละครเนี่ยจะเติบโตเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ถ้าแบบใครๆเป็นแฟนไอดอลชอบดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยในหนังจัดเต็มแสงสีเสียง แล้วก็ภาพสวยมากๆ เพลงเพราะมาก คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ สมควรที่จะมาดูกัน
ถ้าใครเป็นแฟนเรื่องนี้
ต้องมาดู
OshiNoKo THE FINAL ACT เกิดใหม่เป็นลูกโอชิบทสุดท้าย วันนี้ในโรงภาพยนตร์